สวัสดีจ้าพี่น้องชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้กีมาอัปเดตเรดาร์ของอีสานตอนบนและกะอีสานตอนล่างจ้าเวลา 11:45 น.เนาะไปเบิ่งกันเลยว่าฝนอยู่อำเภอใดแน่ขอเริ่มที่อีสานตอนบนก่อนหมายเลข1ตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนลดลงปกคลุมพื้นที่อำเภอซับใหญ่อำเภอบำเหน็จนรงค์อำเภอบ้านขว้าวจังหวัดชัยภูมิค่ะ เรดาร์อีสานตอนล่างตรวจเวลา 11:45 น.คือกันกลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอกันทรลักษ์อำเภอเบญจรักษ์จังหวัดศรีสะเกษอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีสปป.ลาวและกับประเทศกัมพูชากลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตสปป.ลาวและกับประเทศกัมพูชาจ้ากลุ่มฝนหนักอยู่ในเขตอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีและกับสปป.ลาวจ้า และกะอัปเดตในส่วนของพายุจำปีตอนนี้เป็นพายุโซนร้อนแล้วเด้อแต่บ่มีผลต่อประเทศไทยมาเว้าให้ฟังซื่อๆจ้าคลิปนี้กี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย